วันนี้น้องนิกเกิลพามาเที่ยวพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรามาดูพระพุทธรูปแกะสลักหินนะครับ องค์ใหญ่มาก อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ น้องเกิลเดินเข้าไปล่วงหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมข้างในกันเลยนะครับ เราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นหินเนาะที่เขาระเบิดนะครับ เนี่ย เป็นหินที่เขา ระเบิดออกมา เห็นไหมครับเด็กๆ เขาก็ แกะสลักพระพุทธรูป องค์ใหญ่มากเลยครับ โอ้โหองค์ใหญ่มากเลย อันนู้นมีอะไรอ่ะ เห็นแวบๆสกายวอล์กใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
มีสกายวอล์กด้วยครับ นู่น เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ
ขอดูหน่อย
นู่นครับสกายวอล์ก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะลูก แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะ
เขียว
เป็นไงบ้างครับน้องเกิล Amazing ไหม
วัดนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อยคือเดินมาแล้วถึงเลยใช่ไหมลูก
ใช่ มึงก็หรือไม่อยากจะเคยมา
เกิลทำไมมีน้ำตกด้วยแล้ว ใช่ไหม
น้ำตกกับน้ำพุนี่
มีทางเดินไปทางนี้ด้วยอ่ะ ใช่ไหมเกิล
ใช่
ไหนตรงไหนน่าสนใจบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
ตรงนี้น่าสนใจ
ตรงไหนน่าสนใจ
ตรงเนี้ย
ไหน
ตรงเนี้ย
ตรงพระพุทธรูปนี่ใช่ไหมน่าสนใจอ่ะ
น่าสนใจ ตรงนี้
มีน้ำตกด้วย แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่มาก
อันนี้มันไม่ใช่วัดนี้นะ
หลวงพ่ออู่ทอง
ไป
โอ้น้ำตกพุ่งสูงมากเลยเกิน เห็นน้ำตกเนี่ยตรงนี้เย็นจังเลย ภายในก็มีรถกอล์ฟไว้บริการด้วยนะครับ เรามาถึงแล้วครับเด็กๆพระพุทธรูปหินองค์ใหญ่มาก นี่
ไป
ด้านซ้ายก็มีน้ำตกใช่ไหมลูก ด้านซ้ายมีน้ำตก ด้านขวาล่ะ
นี่ด้วย
ด้านขวาก็มีน้ำตกด้วยใช่ไหม
นู่นมีไอ้นี่ด้วย
ป่ะเราขึ้นไปดูด้านบนกัน
เซียมซีกัน
ฮะ
เซียมซีแล้ว
โอ้ มีแผ่นเซียมซียักษ์ครับ
ตาม
ไป น้องเกิลนำพ่อไปเลย พาเพื่อนๆไปดูหน่อยแล้วเพื่อนๆอยู่ไกลเพื่อนๆไม่ได้มาไง ใช่ไหม
เมื่อกี้เกือบโดนเลย ทำไมมันใหญ่ใหญ่
นี่ก็นี่อะไรครับเนี่ย หลับตาจับนี่เขาบอกหลับตาก่อนลูก
ตาทำไมอ่ะ
แต่น้องเกิลน่าจะจับไม่ถึงแล้วพ่อว่านะ <laughs> ไหนน้องเกิลจับเซียงซีดิ จับเซียงซีให้เพื่อนๆดูดิเอาอันไหนฮะลูก
อันแม่
เอาอันนู้นเหรอ
หนูจะเอา22
น้องเกิลได้เลขอะไรบอกเพื่อนๆสิ
ได้12
เลข2ลูกเซียมซียักษ์ครับ <laughs> เอาน้องเกิล2คนต่อกันเอากลับบ้านไม่ได้ลูก เอากลับบ้านไม่ได้เอากลับบ้านไม่ได้
นี่
<laughs> ได้เลข2นะครับเพื่อนๆ
เก็บ
เก็บเดี๋ยวป๊าป๊าเก็บให้นะ
เก็บทำไมล่ะ
อ๋อเอากลับบ้านไม่ได้ลูก ไปน้องเกิลเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันก่อนนะ ลมเย็นนะ
อุ้ยลิงลิง
ลิงลิง
ลิงเมื่อกี้
ทางนู้นน่าจะเป็นบ่อน้ำไหม ทางนู้นอ่ะ
บ่อน้ำแบบ
นี่ก็มีธูปนะครับมีเทียนดอกไม้นะครับ สำหรับ ไหว้พระมีอาหารปลาด้วยแสดงว่าต้องมีบ่อปลาแน่เลยเกิ้ล ไปดูไหมลูก
ดู
ปลาลองไปดูกันก่อน
ปลาตัวใหญ่อะ
ปลาตัวใหญ่ <laughs> ไป ไหนลองไปดูสิมีบ่อปลาไหม
ปลาอยู่ยังไม่มีปลา
ไหนดูสิอยู่ตรงไหนไหนบ่อปลา
อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไปเดินนำเลย
จับ
ไหนเดินนำเพื่อนๆไปดูเลยบ่อปลาอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
นี่ทางนี้
ทางนี้สิลูกไหนลองเดินทางนี้นี่มีรูปปั้นปลาน่ะ
มีปลาชนิด
โอ้น้ำเขียวจังเลยครับ
ฮะไหน ทำไมน้ำมันเขียว
มันจะลงไปให้ยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนไหนดูดิ ไหนก็น้องเกิ้ลจะลงไปให้อาหารปลาได้ยังไงเนี่ย
ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
โอ้โหเกินปลาตัวใหญ่ เด็กๆนึกกันออกหรือยังครับว่าให้อาหารปลายังไง วิธีแรก ก็คือเอาอาหารหย่อนใส่ตรงนี้นะครับ แล้วอาหารก็จะวิ่งตามท่อลงไปข้างล่างใช่ไหมลูก ใช่ไหมมีท่อกี่อันเนี่ย1 2 3
ให้ไหมก็ให้ไหม
ให้
ใส่ท่อนะครับ วิธีที่2นะครับเพื่อนๆก็เอาอาหาร ใส่ ลงไปในถังตัวนี้นะครับแล้วก็ชักลอกลงไป นะครับ อาหารก็จะไปเทข้างล่างให้ปลานะครับนี่ ชักลอก นี่ครับเด็กๆได้อาหารปลามาแล้ว
นี่นี่นี่
ก็นั่งก่อน ก็ตักอาหาร
ตักแล้วใส่ในรถลูกนี่ตักแบบนี้
เอาเป็นว่า ในประเทศไทยก็ไปมาหลายวัดแล้วนะครับ เพิ่งเจอที่นี่นะครับที่ต้องให้อาหารผ่านท่อเดี๋ยวดูก่อนลูกว่าอาหารลงไปหรือเปล่า ลงไหม
ลงพี่ขอให้แล้วนั่นไง
ลงไปแล้วนู่นดูครับเด็กๆปลาได้รับอาหารเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวไปตรงอื่นบ้างลูก จะได้ทั่วถึงไง อาหารลงไปถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เนี่ย มีตั้ง3ท่อลูกเอาใส่ให้ทุกท่อเลย
ใส่ให้ทุกท่อน
เดี๋ยวน้องเกิ้ลจะให้อาหารปลาทุกท่อเลยครับเด็กๆอ้าวลองดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาที1 2 3 4 5 6 7 7 วินาทีครับอาหารลงไปข้างล่างแล้วนู่นปลากินใหญ่เลย ก็ใส่นี้มั่งลูก ใส่นี้มั่ง โอ้ปลาแย่งอาหารกันใหญ่เลยครับอยู่ข้างล่างนู่น น้องเกิ้ลตัก น้องเกิ้ลตักอาหารปลา ใส่ลงไป1 2 3 4 5
อ้าวไปไหน
6อันนี้ 6 วินาทีครับอาหารลงไปถึงข้างล่างแล้ว
ไหน พบ
โอ้ปลา เห็นที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อก่อนน่ะน้ำเยอะนะครับแต่ช่วงนี้น้ำแห้ง
ไอ้บ้า มันเจอ
นะครับ ก็เลย ลงไปไม่ได้เนี่ยเมื่อก่อนเขาสร้างบันไดชั่วคราวให้ลงไปนะครับตรงนี้ เพราะน้ำมันแห้งไปเยอะนะครับไปไม่ถึง เหมือนมีปลาสวาย ตัวใหญ่ๆ ปลาเกิ้ลเดี๋ยวลองไปดูวิธีนู้นบ้าง ชักล่องบ้างไป เดี๋ยวน้องเกิ้ลให้ใหญ่เลยครับ
มันเยอะ
ไปเดี๋ยวลองไปให้อาหารแบบชักลอกลงไปดิ โอ้เกิ้ลว่าฝั่งนู้นก็มีท่อด้วยนะ นู่นครับเด็กๆฝั่งนู้นก็มีท่อให้อาหารปลาด้วย
ตรงนี้อะไรนะตรงเนี้ย
นี่อาหารผ่านลอกครับมาเราลองมาดูวิธีนี้กันบ้างนะครับ มา เอาเกิ้ลเอาอาหารใส่สิ ทดลองดูก่อนน้องเกิ้ลทดลองก่อน ใส่เรียบร้อยเกิ้ลลองชักก่อน
ฮะ
ลองหมุนดิ
เหมือนที่ไหน
เกิ้ลลองหมุนสิครับ เดี๋ยวพ่อช่วยนะ อันนี้ต้องใช้ <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ
เพื่อนเหยียบเชือกเดี๋ยวโลด
อาหารไม่ถึงข้างล่างนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น คือเราต้องดูตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าตรงนี้ มันหย่อนน่ะ อาหารมันจะลงไป มันจะไม่ถึงข้างล่างนะครับ ดีนะใส่อาหารไปน้อยนะครับเดี๋ยวลองอีกทีนึง เดี๋ยวให้แม่มาช่วย
เอาเลอะมือ
เดี๋ยวแม่เอาอาหารใส่ก่อน
แล้วที่จับอยู่ไหนอะ
นี่ไง ไม่ต้องเยอะหรอกครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยวให้แม่ปั่น เดี๋ยวพ่อดูเชือกให้
มาดูเชือกให้ ไปเอาเกินหมด
ดูนะไปเกินช่วยพ่อหมุน
ไม่เอา
เกินช่วยพ่อหมุน ช้าๆลูกช้าๆ ช้าๆ
เกินอย่าหนีบเชือก
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวดูเชือก เอาเชือกนี้ต้องตึงด้วย นอกจากจะมีเงินซื้ออาหารแล้วนะครับ <laughs> จะต้องมีสมาธิในการให้อาหารด้วยนะครับ น้องเกิ้ลไม่ช่วยพ่อเหรอ
ดูไม่เอา
อย่าเดี๋ยวเชือกมันตึงลูกพอตึงแล้วมันก็ลงเลย
อย่าลูก ตัวนั้นไว้เทตัวนั้นไว้เท ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แล้วมันจะนี่เหรอ
ปลากว่าจะได้กินอาหารเนาะลูกเนาะ
น่าสงสารตา
น่าสงสารปลาหรือน่าสงสารคนให้ปลาลูก
น่าสงสารตา
น่าสงสารปลาใช่ไหม
ถึงแล้ว
ยังเลยยังเลย ยังไม่ถึงเลย <laughs> ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะครับเด็ก
มาเร็วๆสิ
ๆ เร็วๆไม่ได้ลูกเมื่อกี้เราทำเร็วไง มันก็เลยเทอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
เทแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวให้น้องเกิ้ลดึงเชือกนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยดึงนะ เพราะว่าถึงแล้วมั้ง ถึงไหมครับเด็กๆ ลองช่วยน้องเกิ้ลดูหน่อย ถึงหรือยังครับเด็กๆ
ยัง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องเกิ้ลดึงนะครับ เดี๋ยวพ่อ
อุ้ยอุ้ยมันจะหล่นนั่นมันไปเอง
ถ่ายให้ อ้าว ใครดึงอ่ะ
ลมมันพัดไปเองเนี่ย
น้องเกิ้ลยังไม่ได้ดึงเลย โอ้โห พ่ออุตส่าห์ เอาลงไปให้ตั้งไกล แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยน้องปลาได้กินอาหาร
ปลาได้กิน
แต่ถ้าเราเทไวกว่านี้ก็น่าจะไม่ถึง ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นหินเนาะ
น่าจะเป็นระเบิดแน่
เขาเจาะให้ เป็นถ้ำนะครับ เนี่ย แล้วก็ ข้างในก็มี พระพุทธรูป ไปน้องเกิ้ลไป
ประจำวัน นิกเกิล นิกเกิล หยุด no no คนเยอะนะครับ ไม่ได้ครับ ทำดีๆ เดี๋ยวแม่พาไปดูอุโมงค์ข้างใน นิกเกิลเบาๆลูก
ทำไมลูกนี้
อ้าวน้องเกิล ป๊าป๊าหาน้องเกิลไม่เจอ เดี๋ยวฝั่งนี้เดินทะลุไปได้ไหมครับ
อ๋อค่ะ
น้องเกิลออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ภูเขาด้านนู้นนะครับ ก็มีพระให้เราไปกราบไหว้ด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเกิลเดินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงสกายวอล์กกันนะครับเพื่อนๆ นิกเกิลครับ ไปดูที่เขาสร้างสกายวอล์กกันไป
นิกเกิลร้องอียากกินไอติม
เด๋ยวถ้าสร้างเสร็จแล้วน่าจะขึ้นเล่นเนาะ
ป๊าป๊าหนูอยากกินไอติม
นิกเกิลบอกอยากกินไอติม
ไหนไอติมอยู่ไหนอะลูก น้องเกิลอยากกินไอติมครับ
เดี๋ยวแม่พาไปดูนะว่ามีไหมโอเคปะ
โอ้ไงสกายวอล์ก มันต้องขึ้นลิฟต์ตรงกระจกเข้าไปใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ก็แบงค์ครับ น้องเกิลพาเพื่อนๆไปดูสกายวอล์กหน่อยเร็ว เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จยังไง เดี๋ยวเราจะอัปเดตผ่าน ช่อง Nickel Family ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น
นี่
ช่องแรกเลยที่มาถ่ายเนาะถ้าสร้างเสร็จ <laughs> เพราะว่าเราอยู่ในเมืองสุพรรณนะครับ ตัวนี้อยู่อู่ทองก็ห่างกันประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา รีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ได้ ชมกันเป็นช่องแรกๆเลยนะครับ
คือสีดำเข้ามากันเต็มเลยคือสีดำ
ดูต้นโพนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นโพเนี่ยจะโค้งรับกับ ตัวสกายวอล์กพอดีเลยนะครับ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะครับ สวยงามดีนะครับ สวยงามสวยงาม น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากเราจะได้มาเดินสกายวอล์กแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาสักการะ พระพุทธรูปนะครับ นี่หลวงพ่ออู่ทอง บริเวณทางออกนะครับ ก็จะมีร้าน อาหารนะครับ เครื่องดื่มขนมของฝาก ขายอยู่เยอะเลยนะครับ อ้าว 1 2 3ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องเกิลต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม รถกอล์ฟไปใช่ไหมลูก ฝากกดไลค์กดติดตาม Nickel Family ด้วยนะครับน้องเกิลครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็วเอาร่มออกก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับ กดติดตามน้องเกิลด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับเด็กๆเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ